สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สืบเนื่องหลังจากที่นายเสี่ยวชาวเมียนมาวัย สี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นเพื่อนพ่อของน้องจีน่า เด็กหญิงพรสิริวงศิลารุ่ง หรือน้องจีน่าวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุง ของหนูน้อยคนดังกล่าวที่หายตัวไปในพื้นที่ หมู่บ้านห้วยฝักดาบ หมู่ สิบเก้า ตำบลอินทขิน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวันนี้ถือว่าเข้าวันที่สาม แล้วที่ได้มีการระดมกำลังตามหาน้อง ก่อนที่ผู้เป็นลุงจะบอกว่าพาไปปล่อยสังเวยผีถ้ำล่าสุดในเพจสรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าว ได้รายงานความคืบหน้า ล่าสุดว่า พบน้องจีน่าแล้ว เพื่อนบ้านได้บอก เจอน้องจีน่าแล้ว ที่กระท่อมในสวนข้างๆของหมู่บ้าน ซึ่งไม่ห่างจากบ้านมากนัก น้องปลอดภัย ทำให้ชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น และความยินดีกันอย่างมาก ที่ข่าวนี้มีเรื่องดีเกิดขึ้นมาที่พ่อกับแม่ของน้องจีน่าหวังไว้ นอกจากนี้ตามรายงานยังระบุด้วยว่า น้องจีน่ามีอาการอิดโรยด้วยความเหนื่อยและเพลีย ซึ่งบรรยากาศโดยรอบมีชาวบ้านต่างมาช่วยให้กำลังใจกันอย่างหนาแน่น ก่อนหน้านี้ในเพจกูรูเชียงใหม่ เรื่องเชียงใหม่กูรู ได้โพสต์ความคืบหน้าว่า ทางเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายเสี่ยว ไปชี้จุดที่บริเวณถ้ำซึ่งอ้างว่าได้นำน้องจีน่าไปปล่อยทิ้งไว้ โดยถ้ำดังกล่าวนี้ อยู่บนหน้าผาที่เป็นทางลาดชันขึ้นไป ติดกับพื้นที่สวนของชาวบ้าน ห่างจากหมู่บ้านประมาณสองกิโลเมตร ทั้งนี้นายเสี่ยวกล่าวอ้างแต่เพียงว่านำตัวน้องมาวางไว้ ปล่อยไว้ที่หน้าปากถ้ำและเอากล้วยน้ำว้าทิ้งไว้ให้กินเป็นอาหารด้วย จากนั้นผีถ้ำได้เอาตัวน้องจีน่าเข้าไปในถ้ำขณะที่จากการตรวจสอบสภาพในถ้ำพบว่ามีโพรงลึกลงไปด้านล่าง และมีความเป็นไปได้ที่น้องจีน่าอาจจะตกลงไป ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ โรยตัวลงไปทำการค้นหาด้านล่าง ซึ่งเบื้องต้นพบว่าลึกลงไปประมาณ ห้าสิบ เมตร และเมื่อลงไปถึงได้ทำการค้นหา แต่ยังไม่พบตัวน้องจีน่าแต่อย่างใด ทั้งนี้นอกจากการค้นหาในถ้ำแล้ว ยังมีการระดมกำลังค้นหาบริเวณป่าโดยรอบถ้ำด้วย และก็ยังไม่พบตัวเช่นกัน และทางเพจของคุณสรยุทธ์ก็ได้มีการอัปเดตถึงความคืบหน้าล่าสุดที่บอกว่าชายผู้ที่พบน้องจีน่าเผยว่าน้องจีน่านั้นปลอดภัยดีกำลังเล่นขวดน้ำอยู่โดยพบอยู่ในกระท่อมขณะนี้มีน้าดูแลอยู่โดยจุดที่พบไม่ใช่บริเวณปากถ้ำแต่เป็นอีกฝั่งของปากถ้ำ ด้านแม่ของน้องจีน่าหลังทราบข่าวกรีดร้องด้วยความดีใจและยังห่วงกังวลพยายามจะไปหาลูก ผู้สื่อข่าวยังรายงานว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเดินทางผ่านป่าเพื่อไปยังจุดที่พบน้องจีน่า